วันนี้ชวนมาอัปเดตกระบกนะครับ หลังจากที่ร่วง มาอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มเน่า เนื้อนอกข้างนอกที่หุ้มเมล็ดก็เน่า กระบก อัลมอนด์อีสาน หรือภาคอื่นมีด้วยไม่ทราบนะ ครับ ปล่อยให้มันเน่า แล้วเราก็จะเอา อ่าเม็ดเมล็ด เรียกเมล็ดเนี่ย มันขึ้นเป็นพวงนะ มันเป็นพวงพวงแล้วมันร่วงมา เรียกเมล็ด เมล็ดแข็งๆเนี่ยเนี่ย อันนี้จะเห็นเนี่ย พอมันแห้งๆก็เอาไป กระเทาะ เอาเนื้อ กระบอกเนี่ยมันเน่าแล้วครับ เนื้อข้างนอกก็จะเป็นปุ๋ย อ่าปุ๋ยให้พืชต่อไป อ่า อ่านี่ก็ ต้นร่วงใหม่ก็ลักษณะอย่างนี้ครับ เนื้อจะ เหลืองผ้า มาดูด้านนี้นี่จะเหลือง เหลืองเหลืองนี่ หลายวันมา อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มเน่าแล้ว กลิ่นก็โชยแล้วครับ กลิ่นโชยเลย กระบก ก็เยอะอยู่นะครับ กองกองไว้เดี๋ยวก็มาเก็บ เอาไปกระเทาะเนื้อใน กระบก ปล่อยแบบธรรมชาติไป บางคนก็เก็บเนื้อสดแล้วไป ไว้ ให้มันเปื่อยเน่า เนื้อข้างนอก ก็ไม่ทราบชื่อทางวิทยาศาสตร์ชื่ออะไร กระบก ก็ เนื้อไม้นี่ทำฐานแล้วก็ ใช้ดีราคาแพงนะครับกระบก คนจะสรรหา ฐานไม้กระบก ก็ลำต้นอยู่นี่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยหลายปีแล้ว กระบก ก็เริ่มเห็น เมล็ดแข็งๆแล้วข้างในเนี่ย เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นอาหารของมดของแมลงได้ด้วยนะครับ เนื้อในกระบก มันก็จะคล้ำๆดำๆแล้วนะครับตอนนี้ พอมันเน่ามันก็ ย่อย ก็ได้เห็น เมล็ดแบบนี้นะครับ ข้างในที่มันมีเนื้อหุ้มมันก็จะเป็นอย่างนี้ ปล่อยให้มันเปื่อยเน่าก่อนแล้วค่อยมาเก็บเมล็ดครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเทาะเนื้อในอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ย กระเทาะเนื้อใน ก็เยอะพอประมาณนะครับ ก็ เมื่อตอนเด็กๆ สามสี่สิบปีก่อนนี่ก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไปกระเทาะเอาเนื้อไปขายนะครับแถวนี้ก็ตลาด ประโคนชัยนะครับ สมัยนั้นประโคนชัยนี่โด่งดังนะ ตลาด เป็นลักษณะ ตลาด ขายตอนเช้า ที่วางขายริมฟุตบาท ขายสายๆก็ เก็บ นะครับ สายๆตลาดก็วายนะครับ บางคนก็ไปนอนขาย ตีหนึ่งตีสองไปนอนรอ อัลมอนด์ หรือกระบก บ้านเราอัลมอนด์อีสาน คล้ายๆพืชตระกูลถั่วแล้วเนื้อข้างในเหมือน ลักษณะถั่วตรงนี้ก็เป็นถั่วชนิดหนึ่งถั่ว ไม้เนื้อต้นแข็ง <laughs> ไม่ใช่ถั่วแบบมีเถา มีวันเถาวัลย์ มีเครือ เถาเครือ ท่านใดที่ ไม่เคยเห็นภาพ ลักษณะของกระบกเป็นยังไงก็ พาท่านมาชมนะครับ ตั้งแต่ เนื้อหุ้มเมล็ดข้างนอก นะ เปรียบกับ คนเราก็เนื้อหุ้มกระดูกอันนี้ก็เนื้อหุ้มเมล็ดแข็งข้างใน ปล่อยให้มันเน่าเปื่อยเข้าไป อันนี้ก็ริม ทางเดิน ทางสาธารณะ กระบอก ก็ ถ้าเก็บตอนสดๆที่ร่วงใหม่ๆแล้วเอาไปกองไว้ตามโคนต้นไม้นะครับ ให้มันเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยให้พืชได้ อย่างดีนะครับ มีธาตุ ไนโตรเจนมีธาตุหลายๆอย่างนะครับพวกนี้ เอ็น พี เค N กันไนโตรเจน P พวกลำต้นพวกอะไรนี่ก็เนื้อ ของมันก็ใช้ P K ก็ฟอสฟอรัส บำรุงผลก็ เอาไม้ผลไปบำรุงต้นไม้ที่มีผล ก็จะได้ออกลูกมา ให้เราได้กิน ก็ ขอบคุณครับที่ ติดตามรับชมนะครับ อาจจะ สาระไม่มาก แต่ก็พาท่านมาชม ขอบคุณครับ